พี่เป็นส่งสัญญาณอะไรอีกแล้วเนี่ย พี่เป๊ก
เอียงไปทางสงเยอะมาก
ผมเอียงไปทางสงเหมือนกัน
เพราะว่าเออมันดูมันดูตอบกลางๆค่อนข้างไปทางผิดเบ้เบ้เป๋เป๋
มาโหวตเลยไหมคะ
โอเคมามา
โหวตนะคะคิดว่าใครเป็น spy ในรอบนี้นะคะชี้คนนั้นสามสองหนึ่งชี้ค่ะ
โอ้โห
กระชากสุด
so popular โคตรฮิตเลย
สงกรานต์ปัญญาเรือนครับ
ๆและพี่สงกรานต์เป็น spy หรือเปล่าคะ
ตอบอย่างอื่นได้เหรอถามจริง ไม่ได้นะตั้งแต่เล่นเกมนี้มากูมั่นใจนี้ที่สุดเลย
โอ้โหเสียเลยนะปกติไม่เคยมั่นใจเลย
ย้อนย้อนเทปกลับไปเขาบอกเอาให้ยู่เลย
ไม่
เอาให้ยู่เลย
เออ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โกหกไอ้สัส มึงคายกบออกมาตรงนี้
เอาให้ยู่เลย
นี่ความเจ็บนี้ไม่มีเสียงนะ
คุณนี่เป็น อี พี ที่ ยู่เลยใหญ่ที่สุด
จนพาใจมาเจ็บสีบ่มีมองเย็บหัว
พี่ไม่ต้องตรวจเทปนี้นะเออ
มันจะทำ อ่ะไม่เป็นไร